สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้องมื้อนี้เนาะค่ะจะเฉิ่มกับสิพาพี่น้องไปขายของในหมู่บ้านอีกคือเก่าเนาะค่ะจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้นำเด้อค่ะและสิพาพี่น้องไปขายของม่วนๆนำกันเนาะค่ะเมนูแรกกันนี่แหละเด้อค่ะ แกงหนังพี่น้องแกงหนังเอ้ยแกงดอกแคใส่หนังเนาะค่ะนี่เมนูแรกค่ะ เมนูที่สองค่ะเจียวหนังค่ะ เจียวหนังเนี่ยพี่น้องเอาไปเลยให้พี่น้องเบิ่งเด้อ เจียวหนังเนี่ยพี่น้องเนี่ยค่ะถุงละสิบบาทค่ะเจียวหนังท้องเนาะค่ะ ลวกผักสะเดาอันนี้ นี่ลวกผักสะเดา นี่ถึงไหมนี่ มันละห้าบาทค่ะโต๊ดพี่น้องผักชีอีกค่ะอยู่ข้างล่างกับผักอีกเด้อค่ะโอ้มื้อนี้ของหลายนี่สิฟ้าวไปก่อนบัดนี้พี่น้องไปค่ะไปนำกันเนาะค่ะ
ไปครับพี่น้อง
มังรถเฮาค่ะพี่น้องพุ่นน่ะผักชีอีกค่ะ ไปค่ะออกจากบ้านแล้วพี่น้องแม่อวยพรให้แล้วค่ะแม่บอกให้ขายดีๆสุกๆมันๆคือเก่าค่ะทุกมื้อแม่จะอวยพรให้แบบนี้ทุกมื้อเด้อค่ะหลังจากที่ว่าเฮาเฮ็ดกับข้าวเสร็จเนาะค่ะแม่ก็จะบอกว่าลูก ลูกเต้าไปขายของกับแม่สิอวยพรให้ แล้วเสริมก็ถือว่าพระในบ้านก็ได้พรมาและกะแห่งมุ่งมั่นค่ะขายให้หมดเพราะสั่นพรแม่จะบ่เป็นบ่เป็นจริง <laughs> ต้องเฮ็ดให้พรแม่เป็นจริงโดยการที่ว่าต้องขายพยายามขายให้หมดเนาะค่ะไปพี่น้องขายของนำกันเนาะค่ะ อย่างละห้าบาทแม่ผักกาดยอ เจียวบักเล่นสิบบาทเออเจียวหนังด้วยจ้า ผักกาดกะฮะ ผักอย่างละห้าบาท แกงหนังไส้ดอกแคจ้า
ผักซีนี่ลกหรือว่า
ลุก
ลกอยู่จ้านี่เด้แม่มื้อนี้งามอยู่ดิ
ลุกงามเนี่ยมั้นี่
แกงอะไรเนี่ย
แกงหนังใส่ดอกแคครับ
ลกเอา นี่ค่ะ
หน้าได้ละ อันนี้มันเท่าไหร่ลูก
มักละห้าบาทครับ
ห้าบาทจ้า แม่เอาถุงหกคูณสิบสี่ให้ได้แม่
กวางตุ้งฮ่องเต้ครับ
เอาถุงหกคูณสิบสี่ให้ได้จ้า
ว่ามันคือเจ้าของเนี่ยนี่
<laughs> ห้าบาทอันอันบงเฮงสีงามด้วยเนี่ยนี่อันบ้าน
อันนี้ของหวานไม่ใช่ครับ
มันละหาบ่เนี่ย
ห้าบาทเบิดครับ
ห้าบาทที่น่าอันเทิงๆไปค่อยไงแม่ โคโลเคเลอยู่มันมาจุ่มกันซื่อๆ
มีแต่หนังล้วนๆเนอะมัน
จ้า
อันนี้แจ้วหนังบ่เนี่ย
แกงหนังครับ
เจ้าหนังสิบบาทจ้า
เอาเอาให้นะ
จ้าเดี๋ยวหนูเอาถุง
อันน่ะ เอ็นครับ
<laughs> ซื้อถุงน้ำลานค่ะน้ำค่ะเอาใส่
แกงเส้นหนังครับ
แกงเส้นหนังจ้า
สามบาท
เก้าบาทจ้า
แกงอะไรก็แกงดอกแค
แกงดอกแคเส้นหนังค่ะ
มื้อนี้บ่ได้ถ่ายรูปบ่ ถ่ายรูปน้ำแน่
<laughs>
บัดนี้ไปเปิดเบิ่งตัวบัดเนี่ย
ไปเปิดเบิ้งเจ้าของเตียง
อืมก็ได้ออกกล้อง
ขอบคุณค่ะ
หกตุ้งฮ่องเต้ครับ
บ้านสาวเสริมแล้วค่ะเด้อ
ก็ไปเปิดให้ลูกไปเบิ่งอยู่บ้านอยู่
ค่ะขอบคุณ
ได้ยินบ่
ชลบุรีพุ่น
ขอบคุณให้หลายจ้า
อันเขาสิบาทอัน
บ้านสาวเสริม
แม่เอาอย่างนี้จ้า
เบิ่งแล้วสิมือวันแล้วก็ไปใส่ล่อแฝด
จ้า เอาเงินหน่อยกันเถอะอ้าวกระเป๋ากันลืมเงินแลกขอเงินอันแรกนะแม่กันดอก จ้า
เอาเอาให้กิน
แพงนี่
มาพักตั้งโอ้ย
อาหายกันนะจ๊ะ
พอดีเนาะจ้าขอบคุณค่ะ
อืม
<laughs> เลขเหรียญเลขเงินหน่อยเนี่ยบัดนี้แม่ทอนสิบบาท
อยากมีลาบกินกับมีสะเดานี่เนาะ
<laughs> พอดีนะจ้า
เพิ่นเฮ็ดลาบปลาตอง
ครับ
ขอบคุณค่ะ ไปค่ะไปในเขาบ้านไฟเด้อค่ะบ้านนาสูตรสุดสิมาแวะตะนี่เพิ่นอยู่มอดีเนาะค่ะ อันคันมาอันคันเข้าไปทางในบ้านเพิ่นเป็นบ้านน้อยบัดนี้คนบ่ค่อยอยู่เนาะเถอะเนาะมันก็เว้นสิอันนั้นสาวเฉิ่มก็เลยว่าไปบ้านใหญ่แล้วมันมีโอกาสที่ว่าจะได้ขายหลายกว่าค่ะ ไปค่ะ
เบิ่งรถเฮา
รถเฮาก็เต็มค่ะ ผักอย่างละห้าบาทเด้อจ้า
ซื้อแก้ว
เจียวสิบบาท
แก้ว ดอกแก้วบ้านสันมีอยู่ฉันเอาแก้วสองอัน
เจียวสองอันแล้วจ้า
ว่าผักไปลวกกินกับแก้วครับ
ฉันเอาผักกระเดาอันนึง
แก้วอีหยังล่ะเนี่ยสัว
จ้าแก้วหนังจ้า
แก้วหนัง
ใส่อีหยังก็ล่ะนะ
แก้วบักเล่น
ใส่บักเลน
ใส่บักเล่นใส่บักพริกใส่ นี่หยังหั่นละ
บอกย่านนั้นใบบักตะกินได้บ่สินะ
บ่ดิจ้าบ่มีอันของแถลงดอกอัน
เอานี่ใส่น้ำหนัก
มีมัดหนึ่งแล้วจ้า
จ้า มันยังโอแมวนี่จากปลาร้า
สองห้าบาทจ้า
จ้า
อันนี้มันละหาบ่
ห้าบาทจ้า
บ้องหลานเห็นไหมนะ
จ้า <laughs> เพิ่นตามแมว
ว่าเขาได้ลวกตัวเนี่ย
ลวกแล้ว
ลวกแล้ว
โอ้
ลวกนอกแบบน้ำเย็นครับ
เอา
ห้า สอง สามสิบบาทค่ะเก่งน้ำบักค่ะ เก่งเซ็ตเซ็ต สิบห้าห้า <laughs> ขึ้นมาบรรเลาก่อนแล้วค่ะมือนี่พี่น้อง ขอบคุณค่ะ
อ่า
ห้าสิบบาทเอาเงินอยู่ทางใด ผักอย่างละห้าบาทจ้ากวางตุ้งของเต้
อันนี้กวางตุ้งฮ่องเต้ครับ
ผัก
กินกับป่นกับแซ่บครับหวาน
อ่า
ไปไว้เขาซื้อผักกระเดาแซ่บกินมา ซื้อผักกระเดาเลยไปอะ
มักผักกระเดา
มักผักกระเดา ซื้อแล้วเด้สอง
จ้า
หนูหนู
อันคุณน่ะ
นี่ก็ห้าบาท
อ่าหวานมันว่าไง
สอน
ขอบคุณค่ะเก่งดอกเบี้ย
แกงตะเคียใส่หนัง
แค่ผักมากินคุณแม่
<laughs>
เลยว่าซื้อ
ไปครับ
ผักสีเดี๋ยวบ่มี เอาผักมาจ้า
อ๋อลูกค้า
มาละห้าบาท ปลูกเอง หลายผักได้มีกวางตุ้งฮองเต้
เออเออกวางตุ้งมาเลยไอ้
จ้า อันนี้ผักกาดยอกกับห้าบาท
เอากวางตุ้งนะ
จ้า
เอาไปพัด
เอาไว้หาพัด เอากวางตุ้งหน่อยๆ
อันมันวานเอาบ่ได้บงนะ อันบงสิเหลืออีกอาทิตย์หนึ่งจ้า เอาจากมัดจ้า หามัดสาวเอารถบ้าค่ะ สี่ สาม สี่ ห้า
อันนี้เป็นอันหวานครับ
อันนี้มันยังพอดีอันมันเหลือจากบง อันบงมันจะย่าง ขอบคุณค่ะ แซ่บเนาะผัด
ครับ
กินกับจิ้มจุ่ม
เจออันนี้
แจ่วหนังอันนี้แกงดอกแคใส่หนังค่ะ
คือไปไว้ให้ตาดำนี้เขา
แกงดอกแคใส่หนังอันนี้เจียวหนังสิบบาท
เอาไป
อ่า
อันนี้อะไรคะ
กวางตุ้งฮ่องเต้นี่มันละห้านะคะอันนี้ก็ห้าบาทค่ะ
ห้าบาท
ผู้อยากอดินซ้อนมาเขามาหายายหน่อย
ผักชีก็ห้าบาท ว่าเห็นคือกันมือเนี่ยมันไม่ได้ออกไปหาพวกนี่
เท่าไหร่คะ
สามสิบห้า
ยี่สิบห้าเป็นสามสิบเอา
สามสิบห้า
สามสิบบาทค่ะ
เอาไว้ให้
ขอบคุณค่
ขอบคุณคร
มาเสียจะไว้
ะ
ับ
มื้อเช้าเนี่ย
<laughs> ต่อยเนี่ยเนี่ยจ้ามัดละห้าบาทเมื่อนี้ขึ้นมาพี่ก่อน
ขึ้นมาคุยก่อน <laughs>
มันสีคำสั่นก็สิลงไปบ้านไป
โอ้ผักอันนี้ก็งามเลย
จ้ามัดละห้าบาท
กำเท่าใดน่ะ กำเท่าไหร่
กับหนึ่งห้าบาทจ้ากวางตุ้งของเต้กับนี้ด้วยจ้ะเนี่ย
ไปพัดนอนนั่น
จ้าเอาเซ่
อันนี้ผัด
ผักชีกับห้าบาทเดี๋ยวหนูเอาให้เบิ้งนี่จ้านี่ไง
ผักชีกำหนึ่งอันนี้กำหนึ่ง
กินเบิ้ง จ้า
ลองไปลวก
อันนี้เขาเป็นว่านเหรอเขาไม่ได้บ่งครับ
ปลูกเองจ้า <laughs> จ้าหนึ่งสิบบาทเป็นสามสิบบาทค่ะ <laughs> ไปกับสาวเฉิ่มไหมคะรู้จักสาวเฉิมไหมนี่
ไปไหมคะ ไปบ่ไปกับเขาเถิมบ่
เอซีบันฝ่ายสาวเฉิ่มตัวนี้น้อยเนาะ
ตะออนนี่ตะออนอินช้อนนี่
<laughs> จำตาอ่อนได้ไหม
ตะออนอินช้อน
ขอบคุณครับ
อ่า <laughs> กวางตุ้งฮองเต้กับย่างละห้าบาทกวางตุ้งหน่อยสะเดาห้าบาท
สะเดาเท่าไหร่โอ้สะเดามี สะเดามี
มีเจียวหนังสิบบาทจ้ะ
แกงดอกแคใส่หนัง
แกงดอกแคใส่หนังค่ะเก็บเล็กนะจ้ะแล้วก็เซ็อันเจียวสิบบาท
เจ้าสองอันก็เหนียว
จ้ะ <laughs> เจียวสิบบาท
เจ้าหนังเจ้าหนัง
ผักอะไรนะคะ
อันนี้ยังกันเลยนะ
แกงดอกแคใส่หนังครับ
แกงดอกแคใส่หนังเลยจ้ะแซ่บๆเก้าบาทจ้ะสองถุง
บอกเท่าไหร่เนี่ย
ตะกี้มันเหมือนว่าแกงอยู่ในแซ่บกว่าแกงขี้เหล็กครับ
ผักชีด้วยค่ะมันละห้าบาท
มาเอาให้เรา
หนึ่งหมักแท้
จ้า
ว่าเขาจะเคยเป็นเพื่อนได้กัน
<laughs> ของพี่ฟ้าหกสิบจ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะมีเกี่ยวผักอย่างบ้าจ้าปลาเจียวหนังน้ำบ้าถึงละสิบจ้า
อันนี้แกงดอกแค่
หนึ ง
อันนี้
ขอบคุณค่ะ
ครับ
<laughs> เจียวหนังเป็นก็ซื้อกินดีอยู่นะเจียวหนังถุงละสิบบาทจ้า <laughs>
หนังบ่อยได้ขนาด
นี่หนังด้วยจ้าหนังอยู่ใจนี่
หนังครับไม่ใช่หนังครับมั้งนี่
กินได้ป่ะ
บ่เผ็ดหลายจ้ะมันเป็นบักเล่น
อันนี้มันยังเนี่ย อันนี้มันยังเนี่ย
แกงหนังใส่ดอกแคจ้าแกงดอกแคใส่
แกงดอกแคครับ
อันนี้บาทนะ
หนัง สามบาทอันนี้สิบบาท
อันนี้อันนี้สาว
จ้า
เอาอันนี้
สาว
เอาไปรถนะเอารถ สี่สิบบาทนึง
ยี่สิบบาทอ่านมาสืบหาอ่าน สี่สิบบาทนะติ้นเอาอย่างบ้าจ้า ขอบคุณค่ะ
<laughs> ไปครับ แก้วดอกแกงดอกแคครับ
เจลหนัง แกงดอกแคใส่หนัง จ้ะ โอ้ผักอันนี้สิเมิดอีแล้วตัวเนี่ยเธอ
เออหาบงมานี่เบิดเลยดิ
บัดบงพวกนี้เจียนซ้อนเนาะการยังไงเนาะค่ะ เจียวหนังสิบบาทนะจ้า กระเดากระหาบาทลวกพร้อมเด้อนี่ จ้า
กินว่าผักยังบ่ครับ
พักไปกินกับบ่จ้า ได้ละถุงไหมค่ะ
ถุงเลย
อ้าวถุงอยุ่ใส่ละคุณพี่ <laughs> สามสิบบาทจ้า ขอบคุณค่ะทอนเจ็ดสิบบาท ขอบคุณค่ะ
ครับไป
ผักชี
เอาไปอ้อมเนื้อพอดี
ห้าบาทสองมัดพอปะ
แล้วเขาตัดเขาไปได้
ผักขาว
เอาเงินนะอย่าว่าไม่เอาวันนี้เอา
ขอบคุณค่ะ
ประกาศข่าวว่าบ่เถอะ
ผักกาดขาวพร้อมบ่ค่ะ
บ่ประกาศไม่มีแล้วประกาศ มีแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ไป
มัดละห้าบาทละสองมัดบ่จ้า มัดเดียวนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ฝากไปกิน
จ้าห้าบาทภาษีกับห้าบาท
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ห้าบาท
มาถ่ายเราได้เราเห็น
นี่ครับ
แม่ล่ะ
ได้แห้งแซ่บ
เอาอย่างนี้
เอาเจียวหนังน้ำบะจ้าสิบบาท
เอาเลย
หนังท้องคือกันเส้นบอกเล่น
ไปแกงผักขมใส่ปลาลิ้นเนาะ
อันนี้ไปจ้ำนี่แซ่บสุดๆเอาพักนี่บ้างยังละหา
บ่พักไปกินกับบ่ กับมีไง
กระเดากับมีด้วยเนี่ย ขอบคุณค่ะ
ครับไป
นี่แกงดอกแคที่หนังแล้วก็เจียวหนังอันนี้ถุงละสิบบาท
แกงดอกแค
เออเอออยากกินแก้วหนัง
จ้าแซ่บแซ่บด้วยน่ะ สิบบาทแจ่วหนังใส่มะลินผักทุกอย่างห้าบาทเลยตอนบ้าผักนี่เป็นลวก
เออผักอะไรอ่ะ
แซ่บนี่ผักกวางตุ้งของเต้
ดูมึงกิน
อืม
อร่อยแล้วก็ผัดก็ได้นะคะผัดใส่น้ำมันหอยอร่อยมากๆเลย
ยังก่อน
กวางตุ้งฮ่องเต้
สองมัด
สองมัด
ครับ
มัดละเท่าไหร่นะ
มัดละห้าบาทจ้า
เอาสองมัดแล้วก็แจ่ว
อันนี้เดี๋ยวบอนี่ มียังกินกับบอยังละห้าบาทผักชีกับมัดไงให้ที่ห้าบาท
แกง แกงท้อง ไม่ย้ายเห็ดเอาไว้หรอก
กูนะ
เย็นเอาไปพัด
จ้า
น้ำมันหอย
อยาก
เจี๊ยบบักเล่นบักเห็ดหลายเนี่ยคุณยาย
ยัง
ใช่หนัง
มันสีแดงบักเล่น
ได้กินไม่ได้หรอกมันเป็นเสีย
แกงวันนี้ต้มมันนึงเถอะ
ตอนนี้เดี๋ยวสิ
อ่า
เป็นยี่สิบบาทค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อีตองก็เคยเลยของเจอตัวเลยก่อน
ห้า สิบบาท
ยายหันน่ะได้ตัวสิ
ครับเมนมันเวลามันร้อนอ่ะ
ผัดน้ำมันหอยนะเสียบนะ
เอาผักกาดนี่ผัดน้ำมันหอยน่ะเอาไป
อืมจะไปพัดน้ำมันหอย
ครับ
เลย อากาศอีหยัง
ผักกาดของตุ้งของตี้ครับ
เอาใส่ถุง
ผักกาดฮ่องเต้
ผัดน้ำมันหอยเสียบครับอันนี้บ่เฮาหวานเอาซื่อครับ
ของเต้แต่ว่านี่มันหวานจ้ามันก็เลยน้อย ซุ้มบงน่ะใหญ่
ผักกาดนี่มันจะอร่อย
ตัดตาหัวตรงนี้เนี่ยผัดเลย
เมนเจ้าหาเบิ้งบัตรมันเนี่ยซุ้มบ่ค่อยบงได้ป่ะเนี่ยงามงาม
เอออันบกมันหัวใหญ่
อันนี้เบี้ยมันนี่เนี่ย
อันนี้เบี้ย
ขอบคุณค่ะเอาถอนอีกซะหน่อย
ถอนต่อ
นี่ครับผัดกินลาบเป็ดครับ
กับลาบเป็ดไอ้ปุ้ย
จ้า
อะไรนี่
กระเดาอ่ะ
ลาบเป็ดห้าบาทผักกระเดาห้าบาทจ้า อันนี้ก็แซ่บ
เนี่ยแกงแคบ
แกงดอกแกงดอกแคครับ
ใช่ยังใช่ปลาบ่
ก็จะแซ่บเห็นเฮ้ย
แซ่บเส้นหนังจ้ะ
บอก
อันนี้สิบบาทเจียวหนัง
เอาผักซีมาได้จ้ะปะ
ห้าบาทจ้ะ
มาละห้าบาท
เอาจากมาได้ปุ้ย ผักซีกระลกมาใหม่ๆ
เกียงเส้นหนังว่าอันดอกแค่น่ะ
อย่างเส้นหนังจ้ะ
ถึงเพื่อนไหน
สามบาท
เอาละสองอันนี้
จ้ะ สิบห้าบาท
เอาเนี่ยอื่นมาขายแซ่บนี่หนังมันของแก่น ผักกระเดาเท่าไหร่
ผักกระเดาห้าบาทจ้ะ
ห้าบาท
เอามัดหนึ่งบ่เป็นสามบาทพอดี
เอาผักซีเลยจังอ่ะ สามารถ
ผักซีสองมัดจ้ะ
อยู่นี่กินกัน
ห้าบาทค่ะ
หนังเฮ็ดเอาเองหนู
เอาดีไหมคนเอา
นี่จ้ะ
ก็ดีสามบาท
ขอบคุณค่ะ
ครับ
กินกับลาบเป็ด
จ้า ถุงหนึ่งนะคุณพี่แซ่บแน่นอนติดใจแกงดอกแคน่ะหอม
แค่อันไหนมันก็เป็น
ดอกแคเขาอ้วเขาเนี่ย
ดอกแคเหลืองนะนะคุณพี่อันที่ว่าเขามาอ้วนน่ะเขาก็ต้มคือขี้เหล็กเขากับมะเก่งคือขี้เหล็ก
ดอกแคเขาอ้วน มันจะยำพุดพุดดีครับบัดนี้
จ้า
มันขมบ่
บ่ขม
บ่ขมครับ ขอบคุณครับไป
ขอบคุณค่ะ
เสียงของ
เอียงอีกกันค่ะเดี๋ยวพักขึ้น อืม เดี๋ยวพักคืนเอาเนื้อกินมาไว้ใส่กันซะเนาะเธอเนาะ
อ่า
อืม
ไปครับ
กระเดากระห้าบาท นึกว่าเสียวนี่ขึ้นมาสุด
แก้วยังมันน่ะ
เจียวสิบบาทจ้ะเจียวหนังเส้นบักลิน
แก้วมัน
ชอบค่ะ
จ้ะหนังท้องหนังที่เขาขาย
แกงนี่นะคือมักไม่แกง เออแกงแกง
จ้ะ
สองอย่างเลยป่ะ
แบบแท้
แก้ไปนะ
แกงดอกแค่กับไส้หนังนา วันนี้จ้ะ
ไม่บอกกระเดาไม่พ้นเลย
กินกับเจียวพอดี ซื้อผักคุณแม่นี่กวางตุ้งฮ่องเต้อยู่จ้าเอาพอดี เอาบ้า
เอาไปเอาใส่
หันบ่ล่ะ
บอสมันกับบอสหลายดินี่
ตู้เย็นไว้ว่ามัน
เอาไปพัดนะครับ
เอาอีกบัตรหนึ่งแถมมันนี่เนาะ
เออ
หามาสาวพอดีค่ะ
ต้องพูดข่าวว่า
ซื้อผักจ้า
เอาจะล้มเราผักกระเดา
มาค่ะกับ
อ่า
ผักกระเดามันเท่าไหร่ก็
เราเพื่อนออกมา
ห้าบาทจ้าลวกแล้วมือนี
เขา
้
แกงดอกแคครับ
ยังเขาฟังกันได้ไหน
แกงดอกเคจ้า
เอาไหมแกงแกงแซ่บกัน
พักป้าเทานะ หาหน่อง
เอากินผักบ้าเทา
เอาแบบ เอาไหม
มีซาวบาทนะคะ
ครับ
อันนั้นผัก
กระเราซองแล้วนึงอันนี้นะ
อันนี้ห้าบาทเป็นสิบสิเป็นสี่สิบบาทจ้าเป็นลม
สี่สิบ
บาท ค่ะขอบคุณค่ะ เอาไปลงไปตั้งที่ลง
เอามันเดียว เงินนะเอามัดหนึ่งเอาผักกระเดาวัน
กระเดามัดหนึ่งบัดจ้า
จ้ะ
กระเดาเส้นอื่นมีเส้นกันได้เยอะ ผักกระเดาเส้นกันเนื้อกิน
ผักกระเดาก็วันนี้จ้ะ
จ้า ยี่สิบห้าบวก สามสิบห้าบาทจ้า เอาเอาเอา
เออเนี่ย ลมพัด
นานพอดีโอ้พอดี
เออพอดีนะ
เออสั่งไว้แล้วมันไปสั่งหัน
อัน
มันอยากไปนอนหันพอดีนะ
เออ
ตอนหกสิบห้าบาท เธอเพิ่งหลุดนี่ได้หรอเธอนะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ครับอันหนึ่งคือ
เอาไม่รู้อะไรกันล่ะสามสิบบาทก่อนสี่สิบพอดีสี่สิบพอดีจ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาผักกาดนี่เอามัดหนึ่ง
อากาศมัดหนึ่งนะจ้ะ
เอาใส่ถุง
ใส่อันนั้นจ้ะ ใส่อันนี้ จ้ะ อ่าบาทขอบคุณค่ะ
ครับไป เลี้ยงนะครับ
เลี้ยงขึ้นมาเทิงก้นค่ะว่าแนวกินเขาจะหมดละเอากับผักชีขึ้นมา ผักชีเขาบ่ล่างบ่เซินเพิ่นบอก หมูล่างบ่ได้เนาะเธอว่าบ่เนาะ มื้อหน้าเขาล่างเลย เพราะว่าเสริมกับเซน้ำน้ำแน่เพราะว่ายาเพิ่นเหี่ยว พุ่นน่ะผักชีน่ะมื้อนี้ลกมาหลายไปค่ะบัดนี้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ไปค่ะ พาขึ้นโซก่อนพี่น้อง มามันเล่าก่อนเด้อค่ะมันฝ่ายยังบ่ได้เลาะเลยมื้อเนี่ย จังว่าคันแม่นตะเวนมันก็บ่ได้ยากดอกเนาะค่ะ ทำซื้อผักซอยนะจ้า ทุกอย่างห้าบาทนะคะ เอาผักยังบ่ จ้าจ้ามาพี่ค่ะ ห้องใส่ลูกค้าค่ะ ไปค่ะ มาเบิ่งผักจ้าทุกอย่างห้าบาทว่าซั่น จี้ก็ห้าบาท อืม ผักชีน้ำบอหามัดสาวรถจ้า รถดี
เธอนักฟุตบอลตัวนะเธอ
ผักชีลงก่อน
เธอนักฟุตบอลตัว
อ๋อนักฟุตบอล <laughs> นักฟุตบอลตีกันอยู่หมู่บ้านนี่
<laughs>
ผักกระเดากับห้าบาทด้วยจ้ะนี่อย่างจับปะ อันนี้เอาจากมัดจ้ะ สองมัดเนาะ ผักปลอดสารพิษระวังมัน อ่า เป็นสิบห้าบาทค่ะเจ้าบอกเล่นกันสิบบาทได้จ้ะได้หนัง เจ้าหนังเจ้าบอกเล่น
ขอบคุณครับไป
กินนี่
แล้วแค่อัวเขาเนี่ยครับ
วัวเขาล่ะเขาตกกันอันนี้เจ้าหนังจ้ะสิบบาท
อันนี้แก้วบักเล่นครับ แก้วหนัง
จ้ะ
อันพักกัน
แซ่บปะ
อันนี้ราคาคือเก่าบ่น่ะ
ขาฟัง ห้าบาทจ้า
อ๋อก็เขาอีหยังละหญิงของนาน่ะ
อันนี้แกงดอกเอส
แกงดอกแคครับ
กับแก้วหนัง
อ้วนเรามาแจงสิบ่
แก้วหนัง
แม่เพิ่นเอาจากถุงค่ะ
ตัวนี้ครับบ่ครับ
เอาอันแก้วสองถุง
ดอกเพิ่นนะครับเพราะมันแกงเลยครับ แกงใส่หนังครับคล้ายๆแกงขี้เหล็ก
โอเค แต่ว่ามันเจ็บ
แต่ที่ยำปื๊ดๆดีครับ
แมนบ่แมน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เออถามเลยไม่ได้ยินกันเลย
<laughs>
เอียงก็ยิงว่าไม่ได้ยิง
แกงดอกแคครับ
แกงดอกแคที่เขาอ้วนนะจ๊ะ
ว่า
ใส่หนังท้องที่เขาต้มแซ่บ
บ่ ผมว่าได้นะ
สามบาทจ้ะ
สามบาทครับ
เออเอาเอาเออ
แก้วสิบบาท เอาผักปะค่ะ
เอาค่ะ
ผักห้าบาททุกอย่างเลยผักชีก็ห้าบาทนะคะ
เป็นเป็นเงินอะไรนี่หญิง
อันนี้สี่สิบ
ที่เป็นไหนก็ยังไปหาสิบบาท
ได้หาสิบบาทเอาผักกาดขาวป่ะจ้า <laughs> สะเดาได้เอาป่ะจ้า
พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
ผักชีปะ อันนี้สองมัด
เอานี่จ้ะเอานี่จ้ะคนว่านี่แซ่บกัน
จ้านี่สองมั
ว่าเห็นตู้เย็นที่นี้นี่ใช่ไหม
ด หนึ่งสอง
เราเอาสิ่งที่ไม่มีไป
อ่าคุณพี่อีกมัดหนึ่งนะคะ
แถมบอกค่ะเนี่ย
แถมครับ
แถมละ
โอ้ยขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่
ครับ
ค่ะ
ไป
ขอบคุณขอบคุณ
ะ
อืม
มาอย่างขึ้นได้ย่างเอามื้อนี่
บัวคอยอยากได้ผักอีหยังมามั่งนึงผัก
อากาศเช้า
บัวคอยน่ะ
หืม
เราอยากได้ผักอีหยังเราอยู่หาเจ้าอยู่หัน
เอา
ไปครับ
เจ้าไปหาแล้วไป
ผมมาเล่น
จ้าเดียวสิบบาท โอ้
เอาผักไงพ่อนี่เหรอ
ห้าบาทนั่นนี่จ้านี่นี่ ห้าบาทประกาศขาว
เอาเนี่ย
โอ้อมสิเนี่ยวักซีครับ
นี่โอ้ยผักกระเดากับมีได้จ้าห้าบาท
เออเอาทำกิน
มันกินจะแซ่บอยู่ผักกาดขาว
เอา เนี่ยสองอย่าง
จ้า สองอย่างสิบห้าบาทค่ะ ซื้อผักจ้า <laughs> ขอบคุณค่ะทอนห้าบาท
ครับ
จ้าขอบคุณจ้าเปรี้ยวหนังใส่บักเล่น ผักกระเดาลวกห้าบาทเด้อจ้า
ผักกระเดายาเดามันจะใส่
คืนบอกว่าได้มีหลายต้น
ผักกระเดาแม่
นี่มองหันแซ่บที่บอกไปคืนมา
จ้า
เท่าไหร่นะสิบบาทบ่
ขาย
สิบบาทจ้า
นี่มองรีสอร์ทน่ะ
อ่า
กระเดาถุงนึง
กระเดาหนึ
มัดนึง
่
ฮะ
ง
กระเดาใส่เอ้ยที่สอดกระเดามัดหนึ่ง
เป็นเจ้าห้าบาทค่ะ
เจ้าคำยาเสือจุ๋ยแล้วว่าค่ะ ต้องเอาไว้แก้นหัวมัน
<laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
เราดับผมมันหลับที่ค่ะ
สวยเด้อ
เอา
<laughs>
เอาผสมกันเลยนะคะห้ามัดยี่สิบจ้าค่ำแล้ว
เออแบ่งกันนี่ก็ห้า
สูงหมดแล้วอ่ะ
เออเอาหามัดไปผักชีของนี้เยอะ
จ้า
แก้วหมักลิ้น
เกลียวหนัง
แก้วหนัง
ผสมกันเด้อ
ผสมกันเลยครับ
จ้า
ผสมกันเด้อเศร้าบาทเด้อ
<laughs>
สอง
ไอ้เก๋ใจเห็นตัวไหม
เจ๊ใจให้พอดี
เจ๊ใจเจ๊
จ้าเอาถุงใหญ่เขาเบิดพอดีแล้วนี่เนาะคือมันปิวเดี๋ยวเธอ
เจ๊ใจด้วยเจ๊ เจ๊
ไปครับ
ค่ะเนี่ยอยู่แนวกินเฮากับหมดแล้วเนาะพี่น้องก็เหลือแต่ผักนี่ค่ะหน่อยนึงผักซีนี่มื้อนี้เฮาหลกมาหลายแน่แล้วก็ผักกาดขาวค่ะกวางตุ้งก็หมดแล้วแจ่วนี่ก็เหลืออยู่สองถุงเอาไปให้แม่ตู้น้ำพอดีค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะจะเสริมกับสิฝากไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
บ้าวสวัสดีครับ
คุณเสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ